ถ้าผู้เล่น ROV ในยุคเก่าแบบผมแล้วหยุดเล่นไปกลับมาเล่นใหม่ด้วยฮีโร่ใหม่ของยุคนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ฮีโร่ใหม่ที่ผมบอกก็คือนี่นะครับ อยู่ไหนนะเนี่ยฮีโร่ใหม่ที่ผมพูดถึงก็คือซื้อหรือยัง นี่ Bolt Baron นะทุกคน คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า skin อะไรล่ะ skill แต่ละอันของเขาทำอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าเราจะเล่นฮีโร่ใหม่ธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เขามี skin ใหม่ด้วยนะทุกคน เท่มากโคตรเท่ แล้วเราก็ทำการเติมเงินไว้ที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะซื้อ skin นี้มาทดลองทั้งฮีโร่ทั้ง skin เลยนะครับ นี่ skin ใหม่ทุกคน โอ้โห เป็นไง โคตรตึงอันนี้ 1,190 คูปองนะ เรามีอยู่ 5,000 นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการกด ซื้อไปเลยนะครับ ได้แล้ว skin ใหม่ครับ เราดูไปแล้ว เราขี้เกียจรอแล้วเราได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่น เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทดลอง skill ตัวนี้ก่อนนะ ทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ลองดูซิว่า skill ของเขาทำอะไรได้บ้างนะ ไม่รู้ว่าของออกอะไรด้วยซ้ำ1 2 3 up skill ให้ครบ skill 1พุ่งปุ๊บต่อยมันจะมี เขาเรียกว่าปล่อย skill ออกมานะ จึ๊บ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 แบบนี้ skill 1 skill 2ผลักถอยหลัง ผลักถอยหลังน่าจะไปผลักกับอันนี้มากกว่าหรือเปล่า ปึ้มอ๋อผลักอันนี้ออกไปอ๋อทุกครั้งที่ปล่อย skill เขาจะปล่อยพลังออกมาด้วยนะทุกคน นี่ แล้วก็มีเหมือนจะมี stack ด้วยนะ มีพลังงานอะใต้หลอดเลือดอะ ulti กันสถานะ อุ้ย แปลงร่าง เราได้เลย คือผมอยากอ่านอะทำไมมันไม่ขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกไปอ่านข้างนอกนะ เดี๋ยวเราไปลองในเกมจริงกันด้วยเลยแล้วกัน จะได้รู้ทีเดียวเลย เราเน้นมั่วเน้นซุยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเน้นแบบเป๊ะมาก เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าขี้โม้นะ ว่าเล่นแต่เล่นมาแต่ยุคแรกๆนะ ดูนี่ฮีโร่ที่เล่นปกติก็จะเป็นตัวเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เรากด rank เราจะได้เล่นไหมตัวนั้นอะเราเอาหมดปกติก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอไปจัด skill ของตัวนั้นแป๊บหนึ่งนะ เอาตามที่เขาแนะนำกันมา มาแรงในสมรภูมิ คอนเซปต์ของเราคือเอามาป่านะทุกคน จัดไปทุกคน ผมกลัวว่าไปเล่น rank แล้วมันจะไม่ได้เล่นอ่ะ ขอลองเป็น normal ก่อนแล้วกันนะครับ skin โคตรเท่อะแบบดูเวอร์มากอลังการมากทุกคน เฮ้ยเราไปป่าเราไปป่า มันจะเท่เกิน มันจะเท่เกิน มันจะเท่ไปแล้วอ่ะลูกพี่ เฮ้ยลืมดูนะ มันมีเอฟเฟกต์ warp ไหมอ่ะ มีไหมไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราได้ warp อยู่ดีทุกคน นี่คืออะไรปลดล็อก เฮ้ยเราเอาด้วยดิ อะไรไม่รู้ครับ แต่เอาเลย ปลดล็อกแล้ว อ๋อ จะมีอย่างนี้ โอเค จะมีแบบตุ่มนะ ตุ่มนะ ตุ่ม skill เป็นแบบพิเศษ แบบ exclusive อะทุกคน <laughs> โอ้โห Serpent Saga นะครับ Bolt Baron Auto Archon เอาฝั่งนั้นก็มี Serpent Saga เหมือนกันนะครับ ก็เป็นบิลโล Auto Archon นะครับ เรียกว่าเอามาสู้กันเลย เหมือนตัวนี้จะเป็นเวทนะทุกคน ดูจากไอเทมที่เขาออกกัน แล้วก็เราก็ไป ลอกเขามานะครับ เรียกว่าลอกเลยดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ออกอะไรนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ถ้ากากก็อย่าถือสานะครับ ไหนขอดูดิว่ามีเอฟเฟกต์วาร์ปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อลังการเวอร์ จัดไปทุกคน น่าจะต้องอัพ skill 1นำนะ เพราะว่าน่าจะช่วยฟาร์มได้ดี โอ้ย ปุ่ม skill เขาสวยมากเลยอะ อ๋อ อันนี้ผลักออก แล้วก็จะมี ใครมาครับเนี่ย อะไรเนี่ย คุณ มาทำไม คุณคือใคร คุณมาป่วนผมทำไม เฮ้ย ตอนเดินโห มีเอฟเฟกต์อย่างงี้ด้วย พุ่งผ่านได้ไหม ได้ พุ่งผ่านได้ทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยคืออะไร โอ้โห เรียบร้อยอะเราอะเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย ผมทำอะไร ผมทำอะไร ไม่กดผิด กดผิดแต่อะไร แต่เราใจสู้อยู่แล้ว โอ้ย เอารอเลี้ยว ไม่ แล้วโจมตีอยู่ไหนกัน เรียบร้อย โอ้โห อะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งนี่ผมก็ไม่รู้ skill นะ เอาจริง แย่แล้วทุกคน เฮ้ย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  เออ เอาดิ เอาดิ โอ้โห แล้วพี่แวนทำอะไรอ่ะ พี่แวนไม่มา พี่แวน โอ้ เออ พี่แวนมาแต่แรกก็ได้ kill แล้ว เฮ้ย แต่ว่าใดๆก็คือ เอฟเฟกต์ skill อะไรพวกนี้สวยมากเลยอะ แล้วก็พวกแบบ เห็นป่ะ ปุ่มซ้ายขวา ปุ่มไอเดิน พวก skill กดโจมตีอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบของจอ สวยมาก ผมเล่นไม่เป็นนะเด้ ผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่ โอ้ย มันแรง มันแรงอะแต่ว่าทำมันบางมากเลยทุกคน ไม่นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคุณ วันนี้เรามาเพื่อรีวิว skin นะ ไม่ได้มารีวิว skill ผม ก็คือไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อนเลย อย่างที่บอกนะครับ เป็น player ยุคเก่านะครับ เล่นแต่ฮีโร่เก่าๆนะ เวลามีตัวใหม่มาอย่างเงี้ย ผมก็เมื่อกี้ยังไม่ได้อ่าน skill เลยครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าให้ดูความสวยงามของตัวนี้ดิ โอ้โห เอฟเฟกต์สุดยอดอะ สวยมาก มันมีเอฟเฟกต์ warp มี skill ต่างๆนะครับ มีปุ่มกดอย่างเงี้ยที่เป็นเอฟเฟกต์อะสวยสุดๆ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามี skin อะไรใหม่ๆ สวยๆเนี่ย เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย